บรรยากาศอากาศสดใสดีครับ นี่ก็คือรถ
มามามา
พุ่มพวง
เก้า
มีทุกอย่างให้ขายครับท่านผู้ชมไหม
ฮะ อันนี้สาบานมาเอาประจำถุงละสิบบ่ สาม สามถุงครับ
เฮ็ดเองบ่พ่อใหญ่อันนั้น
เฮ็ดเองครับนี่ครับ
บ่แน่นอนเนาะ
มาเป็นกิโลกิโลมาปรุงครับรสชาติ
เขาเอิ้นหยัง
เป็นประจำภาษาไทย
ปลาจ่อมบ่นึกว่าปลาร้า
มาเท่ากันสมปน้อย
เนาะ
อืม ห้าสิบบาท โอเคครับเส้นนะครับนี่ครับเส้นครับผม
โอ้รายการ แน่นอนเนาะ
ครับครับเส้น
เขาเอิ้นรถหยังนี่
ว่าง
พุ่มพวงเนาะ
นี่ยูทูบเบอร์
ปอตัวแน่นอนว่ะ มีเบิดเนาะนี่
ผมครับนี่เนี่ย
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นี่
เนาะ
นะครับผลไม้
อันนี้ก็มีเนาะหมากเอิ้นหมากหยังนี่
นี่ล่ะ มาข้าง อันนั้นมาคำปั้ม
โอ้
มาคำปั้มน้ำนี่
เอานี่เอานี่อันนี้อันนึง
มาคำปั้มมาสมมติว่ามีแต่มาคำแก้วนี่เอ้ยสมปน้อยนี่
นี่ เอาสมปน้อยแน่แล้วก็เอาหยังอีกน้อยเดี๋ยวก่อนหามันก็ได้
นี่น้ำ
ฟังข้าวหลามนี่ก็ มีเนาะมาข้าวหลามเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างครับผม บอกรักกันนอนทั่วครับ พ่อกับพ่อข้ารถพุ่มพวงวันนี้
ครับ
โอ้ ขายดีขนาด
ครับ
เบิดจังม่วงนี่
สามชั่วโมงไปแล้วครับ
อ๋อ น้องเอ้ย มีทุกอย่างอันนี้มันยังนี่
อันนี้สมพักเสียนสมพักกาดเนี่ย สมัคร มาเชียร์บักหน้าไปแล้วบักพุ่มบักแตงบัก กะลำนี่
โอ้นี่มันอย่างน้อนี่เนาะ
อันนี้อันนี้ปลาร้าตอน
บ่
อ่า
โอ
ปลาร้าโตมานี่
้ ห่าน
ปลาร้าผสม
เศร้าบาทดิ โอ้ยพอซื้อเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม พ่อค้าพันนี้โอ้ย อ่าข้าวปุ้นก็มีเนาะ
พูดตรงนี้มันจะ
โอ้น่ะ โอ้
นี่ทุกอย่างจะพูด
มันยังแท้นี่
อันนั้นมันผลไม้ใช่ยัง
ปอบ่อยพิ้วเลยเนาะในรถนี่ ใช่ไหมมันห้องแม่มันเว้าได้เนี่ยโอ้กูหนักเด้มันสิว่าสิเนาะ เขาเรียกสวยท่านผู้ชมเรียกสวยได้งวดนี้เด้อ อ่า แต่ว่าเริ่มเริ่มอยากร้อนแล้วเนาะพ่อค้าเนาะ เริ่มอยากร้อนแล้วมันบ่อยากหนาวแล้วเนาะ แม่นอยู่ อันนี้พร้อมนี่เอิ้นหยัง หมากอันนี้
คำป้อม
เออเอา เฮ็ดจังไดเอา
คำป้อมมันทุกคนครับ
เนาะ โอ้ กินน้ำแซ่บบ่เขาว่าเขาว่ากินฮะ
ก็ได้กินน้ำแซ่บ
กินเข้าไปบ่
ยาแก้แก้เจ็บคอได้ครับนี่ ยาปลา
อันนี้เลย แกเจ็บคอบ่
แก้เจ็บคอแก้ได้ครับเนี่ย
เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้มีทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย รถพุ่มพวง ไปไก่บ่มือนึงนี่พ่อข้า
อ้อมที่
ฟ้าตกอ้อมทีบ
ที่ทาง
อ้อมทีบนี่คือไปทุกที่ทุกเดียนเนาะ จนกว่าสิเบิด เบิดก็ไปเอาไม้บ่
พอแล้ว
บ่นึกว่าเอามือละสามโห
ว้ายแต่ว่า
<laughs> ผมไม่แนวได้ โอ้หมากอะไรก็มีเนาะเพื่อนยัง
มะพร้าวครับน้ำหอม
อ่าน้ำหอมเนาะ
มะพร้าวเผา
อ่า เอฟซีถามว่า เอส รถพุ่มพวงจักปีได้ครับนี่
ท่านนี่วะ
บ่นี่เอสติการนี่
โอ้ขั้นที่ห้าปีเนี่ยครับ
โอ้ เปลี่ยนรถทุกปีทุกทุกปีบ่
ที่ห้าปี
โอ้
ที่ห้าปีขั้นหนึ่งครับ
เปลืองรถขนาดเนาะ
ครับ
อ่าตัว
ที่ห้าปีขั้นหนึ่งครับผม
โอ้เบิ่งท่านผู้ชม นะ
ไปใช่เบาๆตลาด
ยาง เหล้าแบบนั้นเลยวะ
ก็ละก็
เนาะ
อย่างมันทุกข์เพิ่ม
โอ้
โชคมันนะครับใช่ไม่ได้
ใช้โศก
โชคกันโชคกันทุกข์ใส่ไหมวะ
อ๋อตัว
โชคกันทุกข์ ธรรมดาไม่ได้
อ๋อตัว การได้เรา เอาทำเดี๋ยวท่านผู้ชมเลย คลิปหน้าพ้อกันไหม บอกรักการออนทัวร์ฝากกดติดตามเลยนะครับท่านผู้ชม กดติดตามบ่เห็นคลิปใหม่ๆได้นอกพ่อค่ะ
ครับ
โอเคครับพ่อค่ะสวัสดีครับ
ครับผม
ผมบ๊ายบายนะครับผมครับ